อ่าสวัสดีค่ะสาวๆทุกท่านนะคะแล้วก็วันนี้เบนก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ติดหวานค่ะโดยเฉพาะหน้าทุเรียนเนี่ยยังไงก็ขาดไม่ได้เลยค่ะตอนช่วงยี่สิบต้นๆเนี่ยแน่นอนว่าน้ำหนักขึ้นได้ก็ลงได้ค่ะแต่ว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยอายุก็สามสิบกว่าๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าขึ้นไปเลขหกแล้วค่ะเราก็ยังไม่เคยเห็นเลขห้าบนตาชั่งอีกเลยนะคะจนวันนี้ค่ะเบนได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ชื่อว่า VS นะคะหรือว่าในต่างประเทศเนี่ยชื่อว่า V Slim ค่ะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยควบคุมน้ำตาลค่ะเบนเองก็ถ้าถามว่าเราจะกินทุเรียนแล้วก็กินตัวนี้ด้วยเนี่ยมันมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เบนรู้สึกประทับใจกับสินค้าตัวนี้เลยก็คือน้ำหนักเราเนี่ยไม่เพิ่มและที่สำคัญเนี่ยค่าของไขมันเนี่ยเราวัดได้จากเครื่องชั่งน้ำหนักเลยว่ามันลดลงไปซึ่งจริงๆเนี่ยการลดในเรื่องของไขมันเนี่ยยากมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าสำหรับเบนเนี่ยกับตัวนี้เนี่ยเบนรู้สึกประทับใจตรงที่ว่า กินไปแล้วเนี่ย เราไม่ได้เกิดอาการใจสั่นนะคะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้ลงแบบอย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่ามันก็จะต้องใช้เวลาในส่วนของการลดน้ำหนักตรงนี้ค่ะประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะแต่ว่าในสองอาทิตย์แรกเนี่ยปรากฏว่าเบนชั่งน้ำหนักนะคะกับ กิโลที่วันนี้สามารถวัดค่าไขมันได้เนี่ยปรากฏว่าค่าไขมันของเบนเนี่ยหายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่งจริงๆเนี่ยเบนก็ใช้วิธีในการลดน้ำหนักเนี่ยหลายวิธีมากเลยนะคะทั้งคุมอาหารออกกำลังกายนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะเบนไม่เคยเห็นเลขห้าในกิโลเลยจนกระทั่งเนี่ยเบนได้มาใช้ VS ตัวนี้นะคะปัจจุบันเนี่ยเบนเองก็น้ำหนักลดลงมานะคะในสามเดือนนี้ค่ะจากหกสิบสามเนี่ยตอนนี้เหลือ ห้าสิบแปดจุดห้า เท่านั้นเองนะคะต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆของ VS หรือว่า V Slim ในต่างประเทศมากๆเลยที่ทำให้เบนเองเนี่ยสามารถลดน้ำหนักในวัยที่ระบบเผาผลาญพังได้ค่ะ